มันน่ารักจังเลย มันกำลังมองเด็กๆด้วย มันกำลังมองเด็กๆเหมือนที่เด็กๆมองมันเลย น่ารักมากๆเลย สุนัขมีกี่ขาคะ มีสี่ขาเก่งมากเลย เด็กๆเห็นสุนัขจิ้งจอกไหมคะ โอ้ยดูดูมันกำลังมันกำลังกลิ้ง เด็กๆเห็นไหมคะ อ่ะใครเห็นเอามือชี้หน่อย โอ้โห มันน่ารักจังเลย มันกำลังมองเด็กๆด้วย มันกำลังมองเด็กๆเหมือนที่เด็กๆมองมันเลย อ่า มันน่ารักไหมคะ น่ารักมากๆเลย โอ้โห มันกลิ้งไปกลิ้งมา เห็นไหมคะ น่ารักไหมคะ